อันนี้เป็นความสัมพันธ์แบบระบบมาเฟียครับ กองทัพไทยเหมือนระบบศักดินา กองทัพไทยเป็นระบบศักดินาสมัยใหม่ มีรากฐานมาจากระบบมาเฟีย มีประเทศไหนบ้างที่อนุญาตให้กองทัพครอบครองคลื่นวิทยุคลื่นโทรทัศน์ต่อเนื่องกันมากว่า 70 ปี เอาเงินประชาชนไป2ต่อ การบอกว่าฝ่ายอนุรักษ์นิยมไม่มีนักคิดที่มีความสามารถนั้น ไม่ถูกสักทีเดียว แต่ก็ไม่ผิดเสียทั้งหมด เพราะไม่ใช่สิ่งที่จำเป็นสำหรับเขาเพื่อบรรลุเป้าประสงค์เพื่อรักษาระบบอำนาจของอภิสิทธิชนไว้ เขาใช้อำนาจ เขาไม่ได้ใช้ความเหนือกว่าทางปัญญา ความทุกข์ยากลำเค็ญที่ร้ายกาจที่สุดคือความสิ้นหวัง ไม่ใช่ปืน ไม่ใช่อาวุธ ไม่ใช่กฎหมาย คือความสิ้นหวัง ดูเหมือนผู้คนในสังคมไทยยังไม่ตระหนักนะฮะว่าปัญหายังไม่ตระหนักพอว่าประชาธิปไตยเป็นไปไม่ได้เลย ถ้าหากกระบวนการยุติธรรมยังร่อแร่ ก็คงทำนองเดียวกับที่ผู้คนทั่วไป เข้าใจกันว่าความอยุติธรรมในสังคมไทยเกิดจากการใช้กฎหมายอย่างผิดๆเป็นปัญหาตัวบุคคล เป็นปัญหาการใช้ ตัวกฎหมายและระบบไม่ใช่ปัญหา โดยมากโทษอยู่2สาเหตุ คือ 1. บุคลากรยังไม่ได้คุณภาพ และหรือว่าไม่เที่ยงธรรมก็เพราะเงินหรืออำนาจหรือเพราะความกลัว 2. โทษการเมืองว่ามากำหนด บีบบังคับได้ หรือที่เรามักพูดกันในรูปธรรมเรียกว่ามีใบสั่ง แท้ที่จริงผมเห็นว่าปัญหาระบบกระบวนการปัญหากระบวนการยุติธรรมเป็นปัญหาเชิงระบบ มีรากฐานมาจากความคิด และนิติศาสตร์ซึ่งบิดเบี้ยวผิดปกติมาแต่เริ่ม การบังคับใช้และพฤติกรรมของคนเป็นผลผลิตอันบิดเบี้ยวอันเนื่องมาจากระบบ ที่พลาดและผิดมาตั้งแต่รากฐานแต่ต้น การเมืองที่สามารถเป็นใบสั่งต่อคดีความได้ ก็เป็นแค่ยอดภูเขาน้ำแข็งที่โผล่ขึ้นมาให้เราเห็นในขณะที่ระบบกระบวนการยุติธรรมของไทยซึ่งผิดปกตินั้นเนี่ยกลับซ่อนอยู่ตัวอยู่ในการ กลับซ่อนตัวอยู่พ้นจากการจับจ้องของสาธารณชน เพราะฉะนั้นนะฮะ ในความเห็นคนทั่วไปที่เห็นว่าเป็นปัญหาเพราะการบังคับใช้ไม่ดี คนใช้อย่างดีไม่พอ และขณะที่หลายคนผมคนหนึ่งแหละบอกว่าปัญหามากกว่านั้นนะ ปัญหาเป็นที่ระบบนะ วันนี้ผมอยากจะย้ำอีกครั้งว่าปัญหามันยิ่งกว่านั้นอีก คือระบบที่มันแย่เนี่ยเพราะรากตั้งแต่เริ่มเลยตั้งแต่สมัยรัชกาลที่5เนี่ยเรารากผิด ผิดมาตั้งแต่ต้น เพราะฉะนั้นถ้าหากต้องรื้อกันจริงๆซึ่งคงไม่มีทางเป็นไปได้ง่ายๆง่ายๆนะขออภัยนะผมยังไม่หายดีไม่สบายนิดหน่อย ถ้าหากจะรื้อกันจริงๆจะต้องรื้อระบบลงไปให้ถึงรากซึ่งเดี๋ยวจะบอกว่าในตอนท้ายว่าอะไร แต่เป็นนามธรรมเป็นหลักการนะครับผมมีความสามารถทำได้แค่นั้นว่าอะไรคือหัวใจสิ่งที่ต้องทำซึ่งจะเห็นว่ามันไม่ใช่แค่ปัญหาระบบที่แก้เพียงแค่เล็กๆน้อยๆแต่เป็นปัญหาที่ต้องรื้อกันถึงรากเลย ภายหลังการตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญในกรณีพรรคก้าวไกลครั้งล่าสุดเนี่ย มีเสียงออกมาวิพากษ์วิจารณ์มากมายว่าเป็นคำตัดสินที่ละเมิดหลักกฎหมายจำนวนมาก เหลือเชื่อว่าศาลที่ทรงอำนาจสูงสุดของประเทศนี้ไม่เคารพหลักกฎหมายเสียเอง ผมเองก็รู้สึกอย่างนั้น แต่อีกใจหนึ่งกลับรู้สึกว่า เราประหลาดใจไหม ไม่ คนจำนวนมากไม่ประหลาดใจ เพราะคนจำนวนมากคาดการได้ ถ้าหากเราสังเกตให้ดีคำตัดสินที่ผิดเพี้ยนจากหลักกฎหมายหรือผิดปกติมีมานับแต่ตุลาการภิวัตน์ ที่มาควบคู่กับการรัฐประหารปี 2549 เป็นต้นมา แรกๆผู้สังเกตการณ์ทางการเมืองและนักกฎหมายทั้งหลายก็ประหลาดใจการอธิบายถึงความผิดปกติไปต่างๆนานาบ่อยครั้งเข้าพวกเราก็เริ่มคาดการณ์ได้ถูกต้องขึ้นประหลาดใจน้อยลง ความประหลาดใจหรือคาดการณ์นะ แต่แรกเนี่ยที่รู้สึกเราคาดการณ์เริ่มผิดเนี่ย ก็เพราะเรายึดหลักกฎหมายที่ควรจะเป็น นานวันเข้าดูเหมือนทุกฝ่ายทุกคนจะเริ่มตระหนักว่าก็อย่ายึดหลักกฎหมายเหล่านั้นสิแล้วเราจะประหลาดใจน้อยลง โดยมากเห็นว่าเป็นการยืนยันว่า คำตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญเหล่านั้นนะฮะ ถูกกำหนดโดยการเมืองหรือที่มักเรียกตามทฤษฎีสมคบคิดว่าเป็นใบสั่ง แต่ผมไม่ค่อยชอบการอธิบายด้วยทฤษฎีสมคบคิดเท่าไหร่ คือหมายถึงว่าจะมีใบสั่งหรือไม่ผมไม่ทราบ และผมไม่เชื่อว่าจะต้องมีใครมานั่งสั่งทุกครั้งที่จะต้องให้มีการออกคำพิพากษามาในแบบใดแบบหนึ่ง ผมเชื่อว่าตัวระบบของมันเองเนี่ยต่างหากที่มีปัญหา และเป็นอย่างน้อยที่สุดเอื้ออำนวยให้สามารถเกิดใบสั่งได้ โดยที่อาจจะไม่จำเป็นต้องมีใบสั่งที่เป็นรูปธรรมเป็นครั้งๆด้วยซ้ำไป ถ้าหากเราสังเกตให้ดีนะฮะ การละเมิดหลักกฎหมายหลายต่อหลายครั้งเนี่ยโดยคำตัดสินหลายต่อหลายครั้งในรอบ10 ปี 20 ปีที่ผ่านมานะฮะ ดูเหมือนจะอิงกับหลักหรือความเป็นเหตุเป็นผลอีกชุดหนึ่งที่ค่อนข้างคงเส้นคงวา ฟังดีๆนะฮะ เขาละเมิดหลักคำตัดสินเหล่านั้นจนมาละเมิดหลักกฎหมาย แต่ถ้าสังเกตให้ดีการละเมิดเหล่านั้นเนี่ยเป็นไปอย่างคงเส้นคงวา พวกเราจึงประหลาดใจน้อยลงและเริ่มคาดการณ์ได้มากขึ้น ก็เพราะว่ามันมีความมีแพทเทิร์นหรือมีแบบแผนหรือมันมีเหตุผลชุดหนึ่ง ที่เราพอจะคาดเดาได้ นะฮะ ถ้าอย่างนั้นเนี่ย เป็นไปได้ไหมว่าการออกคำสั่งคำตัดสินทั้งหลายซึ่งดูเหมือนจะอ่อนปวกเปียกเนี่ย ยึดหลักกฎหมายและความเป็นเหตุเป็นผลคนละชุด กับพวกที่พวกเราหรือนักกฎหมายทั้งหลายคาดหวัง ในประเทศไทยคงไม่ต้องกล่าวกันอีกแล้วว่าความมั่นคงกลายเป็นเหตุผลครอบจักรวาลขนาดไหน ทั้งเพื่อให้กองทัพแสวงหาผลประโยชน์ทางธุรกิจได้มากมายและเพื่อทำร้ายผู้คนด้วย มีประเทศไหนบ้างที่อนุญาตให้กองทัพครอบครองคลื่นวิทยุและคลื่นโทรทัศน์ต่อเนื่องกันมากว่า 70 ปี นะฮะตั้งแต่ก่อนผมเกิดอีก ด้วยเหตุผลเรื่องความมั่นคง กองทัพสามารถนำไปแสวงหาผลประโยชน์ทางธุรกิจได้มากมายแจกจ่ายกันนานกว่าชั่วอายุคน กองทัพยังมีธุรกิจที่อาศัยภาษีประชาชน ดำเนินการแต่เก็บผลประโยชน์เข้ากองทัพหรือเข้าผู้นำกองทัพเองยกตัวอย่างเช่นที่เป็นข่าวเร็วๆนี้คือกรณีสนามกอล์ฟ กองทัพยังมีที่ดินมหาศาลในครอบครองซึ่งที่ดินเหล่านั้นส่วนมากได้มาด้วยภาษีประชาชน แต่ยามรัฐบาลจากการเลือกตั้งต้องการใช้ที่ดินเหล่านั้นกลับต้องขอวิงวอนและนี้สุดต้องซื้อคืนในวงเล็บด้วยภาษีประชาชนอีกครั้งหนึ่ง ใช่ไหมฮะ และแถมต้องขอบคุณขอบอกขอบใจเสียยกใหญ่ราวกับว่าการที่กองทัพเอาเงินประชาชนไปสองต่อ เพื่อที่จะเอาที่ดินเหล่านั้นให้มากระทำประโยชน์ต่อสาธารณชนนั้นเนี่ย เป็นความเป็นบุญคุณที่มันเป็นบุญเป็นคุณ ที่หนักหนาที่ยกใหญ่เหลือเกิน อันนี้เป็นความสัมพันธ์แบบระบบมาเฟียครับ คุณคิดดูดีๆ มาเฟียเรียกค่าคุ้มครองจากเรา แล้วเราต้องการไปขอความคุ้มครองมาเฟียก็กลับมาแซงให้ความคุ้มครองกับเราเงินเราทั้งนั้น อันนี้เป็นความสัมพันธ์แบบมาเฟียอันนี้ผมไม่ได้พูดเล่นนะกองทัพไทย เหมือนระบบศักดินาไทยผมพูดมาหลายครั้งแล้วคนก็คิดว่าผมพูดเล่นเรื่อยนะ กองทัพไทยเป็นระบบศักดินาสมัยใหม่ ระบบศักดินาทุกชนิดในโลกมีรากฐานแต่รากเหง้าเลย100 ปีก่อน1,000 ปีก่อนเนี่ยมาจากระบบมาเฟีย ระบบ democracy สมัยใหม่เป็นระบบแรกที่ความสัมพันธ์ระหว่างรัฐกับประชาชนเนี่ยไม่ได้อยู่บนพื้นฐานระบบมาเฟียตราบใดที่ยังมีกลไกของรัฐที่ปกครองที่ใช้อำนาจแบบระบบศักดินาจึงต้องใช้ความสัมพันธ์แบบมาเฟียเข้ามาจัดการนะฮะอันนี้นอกเรื่องไปแล้ว เอาเป็นว่า ความมั่นคงยังเป็นเหตุผลของการทำลายตัวอย่างมีให้เห็นมากมายทั้งการปราบปรามอุ้มหายการขับไล่ผู้คนออกจากบ้าน ออกจากที่ทำกิน ความมั่นคงเป็นเหตุผลที่สามารถโกหกต่อประชาชนจนนำไปสู่อาชญากรรมก็ได้เช่นกรณีผังล้มเจ้า ที่น่าเศร้าที่สุดคือความมั่นคงเป็นเหตุผลให้เอากฎหมายที่ให้อำนาจพิเศษแก่รัฐเนี่ยหลายฉบับมารวมเข้าด้วยกันใน3จังหวัดชายแดนใต้แล้วบังคับใช้มา20 ปีเต็มแล้วนะฮะนับจากปี2007ใช่ไหมฮะ2547ใช่20 ปีแล้วนะ รัฐบาลจากการเลือกตั้งปัจจุบันก็ยังต่ออายุให้ต่ออายุให้ต่ออายุให้ อำนาจพิเศษนั้นต่อไปเรื่อยๆประชาชนทุกคนที่เกิดในเขตนั้น20 ปีที่ผ่านมาไม่รู้จักภาวะปกติของกฎหมายที่เขามีสิทธิ์ก็เพราะว่าภาวะยกเว้นที่พรากเอาสิทธิ์ของเขาไปกลายเป็นภาวะปกติของเขานับแต่ลืมตาดูโลกทำให้ประชาชนใน3จังหวัดภาคใต้ของไทยเป็นพลเมืองชั้นสอง ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นในนามของความมั่นคง การบอกว่าฝ่ายอนุรักษ์นิยมไม่มีนักคิดที่มีความสามารถนั้น ไม่ถูกเสียทีเดียวแต่ก็ไม่ผิดเสียทั้งหมด เพราะไม่ใช่สิ่งที่จำเป็นสำหรับเขาเพื่อบรรลุเป้าประสงค์เพื่อรักษาระบบอำนาจของอภิสิทธิชนไว้เขาใช้อำนาจ เขาไม่ได้ใช้ความเหนือกว่าทางปัญญา ทั้งหมดนี้คือบริบทและเงื่อนไขการเมืองที่ศูนย์ทนาย และทนายผู้รักสิทธิมนุษยชนทั้งหลายกำลังเผชิญอยู่ ผมเองทำได้เพียงศึกษาประวัติศาสตร์กฎหมายว่าความไม่เป็นเอาผมไปก็เจ๊งทุกทีนะฮะ นั้นผมตระหนักในสิ่งนี้จึงรู้สึกว่าโว้ ภารกิจอันนี้ หนักยิ่งกว่าทนายนักสิทธิมนุษยชนยุคก่อนหน้านี้เผชิญมาทั้งหมด ไม่ประหลาดใจเลยถ้าคุณจะเหนื่อย10 ปีที่ผ่านมาคุณทำได้ขนาดนี้เป็นเรื่องน่ายกย่องมาก ผมเขียนในตอนท้ายจำนวนหนึ่งนะคงไม่อ่านละเสียเวลา ฝากให้คิดนิดเดียว จิตรภูมิศักดิ์ตอนเขาเขียนแสงดาวศรัทธาเนี่ยคุณคิดว่าเขาเขียนขณะที่มีความหวังอย่างเต็มเปี่ยม หรือเขียนขณะที่ท้ออย่างที่สุด นึกนะฮะ เขาเขียนว่าพายุฟ้าคลื่นข่มคุกคามเดือนลัดยามแผ่นดินมืดมนเนี่ยเขาเขียนตอนที่ กำลัง มั่นใจอย่างเต็มเปี่ยมหรือหดหู่อย่างมากเลย นึกดูเนี่ย ดาวศรัทธาส่องแสงเบื้องบนมีคนบอกว่าดาวศรัทธาคือพรรคคอมมิวนิสต์ประเทศไทยจะใช่หรือไม่ใช่ผมไม่สนใจผมถามว่าดาวศรัทธานั้นไม่ว่าคืออะไรก็แล้วแต่โผล่มาให้เขาเห็นตรงไหนฮะ มันคือความมืดมนที่สุด ดาวศรัทธามีอยู่ที่เดียวแค่นั้นที่ได้ชื่อว่าดาวศรัทธา ดาวศรัทธาอยู่ในใจเราเอง จงมีศรัทธา ที่จะต่อสู้ กับความทุกข์ยากลำเค็ญที่มาท้าทายอย่างร้ายกาจที่สุด ความทุกข์ยากลำเค็ญที่ร้ายกาจที่สุดคือความสิ้นหวัง ไม่ใช่ปืน ไม่ใช่อาวุธไม่ใช่กฎหมายคือความสิ้นหวัง เพราะในความสิ้นหวังนั้นอาวุธที่สู้ได้ดีที่สุดก็คือศรัทธาที่เรายังมี ต่อมีความเชื่อมั่นว่า เราบอกตัวเองได้ว่าเรากำลังทำอะไรบางอย่าง ซึ่งมีคุณค่าและก็เดินทำต่อไปนะฮะ ไม่ใช่ชั่วครั้งชั่วคราว ไม่แคร์ว่ามันจะจบในรุ่นเราหรือไม่ ทำมันจนเป็นชีวิตปกติ ผมเชื่อว่าจิตรภูมิศักดิ์เห็นดาวศรัทธาดวงนี้ในตัวของเขาเอง